พี่น้องครับดูนี่ ระวังซื้อกระเป๋า FREITAG มือ 2 รุ่น Hawaii 5O ไม่ตรงปก วิธีการดูนะครับว่าตรงปกหรือเปล่า มี 3 จุดให้ดูชัดๆนะครับ อย่างแรกคือขอบยางนะครับ ถามคนขายกันนะครับว่าขอบยางแตกร้าวไหมให้เขาเอามือลูบๆเลยหรือถ่ายรูปมาให้เราดูนะครับ คืออย่างแรก อย่างที่ 2 คือมุมนะครับ ให้ถ่ายรูปมุมชัดๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่ารูปเดียวถ่าย ให้ถ่ายเจาะมุมเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าถ่ายแบบไหน ถ่ายเจาะมุมแบบนี้อย่างใบเนี้ยเจาะมุมมีถลอกนิดๆนะครับ ให้ถ่ายให้ชัดๆตรงมุมนี้เลยนะครับ ทั้ง 4 มุมเลยนะ ถ่ายให้ดูทั้ง 4 มุมเลยว่ามีถลอกมากน้อยแค่ไหน เราก็ได้ดูแล้วเราจะได้พิจารณาว่าคุ้มกับเงินที่เราจะจ่ายไปหรือเปล่าในการซื้อกระเป๋า FREITAG มือ 2 อย่างที่3นะครับที่ต้องดูชัดๆเลยครับ กระเป๋า FREITAG บางใบตรงนี้ไม่ใส่ดันทรงนะครับ มันก็จะแตกร้าวนะเนี่ยมันก็จะแตกร้าวตรงนี้ให้ดูตรงด้านนี้ให้ดีครับว่ามันมีสภาพแบบไหนยังไง หรือกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ ฝั่งนี้มันก็จะมีรอยแตกร้าวนะครับสำหรับกระเป๋า FREITAG ที่ใช้เปิดปิดบ่อยๆนะครับแล้วไม่ได้ใส่ดันทรง มันก็จะแตกหักได้นะครับ3จุดนี้ดูให้ชัวร์ๆก่อนซื้อกระเป๋า FREITAG รุ่น Hawaii 5O มือ 2 นะครับ